สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านวิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้แบล็คพูลพบกับวีแกนแอตเลติกแข่งเวลา 21 นาฬิกา เจ้าถิ่นแบล็คพูลฟอร์ม5นัดหลังสุดในลีกชนะ 1 และแพ้ 4 โดยเกมนัดล่าสุดในลีกนะคะ บุกไปแพ้กับลูตันทาวน์มา 1-3 ทำให้พวกเขาแพ้ติดต่อกันมา 4 เกมแล้ว ส่วนทีมเยือนวีแกนฟอร์ม5นัดหลังสุดในลีกนะคะ ชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 โดยเกมนัดล่าสุดในลีกเปิดบ้านแพ้ให้กับสวอนซีมา 0-2 ทำให้พวกเขาก็เพิ่งแพ้ติดต่อกันมา 2 เกมเช่นเดียวกันนะคะ ราคาเปิดออกมาแบ็คพูลเป็นฝ่ายต่อปปยังพอมีหวังเล็กๆสำหรับทั้ง 2 ทีมในการดิ้นรนหนีตกชั้น โดยเจ้าถิ่นแบ็คพูลเป็นรองบ๊วยของตารางอยู่ในขณะนี้นะคะ การได้ลงเล่นในทีมตัวเองก็น่าจะทำให้พวกเขาดูคึกคักกว่า และมีโอกาสที่จะเก็บชัยได้สูง ขณะที่ทีมบ๊วยของตารางอย่างวีแกนเกมนอกบ้านของพวกเขาก็ยังย่ำแย่หลังแพ้มาถึง 4 จาก 5 เกมเยือนหลังสุดในลีกนะคะ และยังไม่สามารถเก็บชัยได้เลย วันนี้เลยแนะนำเชียร์เจ้าถิ่นแบ็คพูลดีกว่านะคะ มองแล้วมีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่านะจ๊ะ